สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ สรุปดราม่าในวันนี้นะคะ เป็นดราม่าของนักร้องสาวชื่อดังที่ดังระดับโลกเลยทีเดียว เมื่อพูดชื่อไปไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะคะ นั่นก็คือ Taylor Swift นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสรุปดราม่าเกี่ยวกับ Taylor Swift ให้ฟังกันค่ะ ดราม่าเรื่องนี้นะคะ เริ่มมาจากซีรีส์ซีรีส์หนึ่งใน Netflix ชื่อว่า Ginny and Georgia ที่มีการเล่นมุกเกี่ยวกับการเหยียดเพศของ Taylor Swift หลังจากนั้นนะคะทาง Taylor Swift ก็ได้ออกมาต่อว่าซีรีส์เรื่องนี้และก็ทาง Netflix อีกด้วยค่ะ เมื่อช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ซีรีส์ comedy เรื่องใหม่เรื่อง Ginny and Georgia ได้สร้างความไม่พอใจอย่างมากนะคะสำหรับกลุ่มแฟนคลับ Swiftie นะคะ หรือว่าแฟนคลับของ Taylor Swift นั่นเอง ซึ่งมีการโจมตีผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ จนทำให้เกิดแฮชแท็กแฮชแท็กนี้ขึ้นนะคะ ก็คือ hashtag respecttaylorswift ค่ะ หลังจากซีรีส์ตอนสุดท้ายของเรื่อง Ginny and Georgia นะคะ มีการพาดพิงไปถึงนักร้องสาวอย่าง Taylor Swift นะคะทำนองไปในเชิงเหยียดเพศ โดยในซีนดังกล่าวนะคะ เป็นการสนทนาระหว่างแม่ลูกนะคะ ซึ่งคุณแม่เองก็แสดงเป็นจอร์เจีย ส่วนคุณลูกก็คือจินนี่นะคะ คุณแม่วัย 30 ปี และก็คุณลูกวัย 15 ปี ได้มีการสนทนากันว่าเธอแคร์อะไร เธอผ่านผู้ชายมากกว่าเทเลอร์สวิฟต์อีก และล่าสุดนะคะ ทางเทเลอร์สวิฟต์ก็ไม่พอใจเกี่ยวกับการเล่นมุกอันนี้เป็นอย่างมาก จนทำให้เทเลอร์เองนะคะ ออกมาโพสต์ถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ และทาง Netflix ค่ะ ข้อความนี้นะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยว่า สวัสดี Ginny and Georgia ปี 2020 กำลังเรียกหาและขอมุกเหยียดเพศคืน เอาเป็นว่าเราหยุดที่จะลดคุณค่าผู้หญิงที่ทำงานหนักด้วยการคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกได้หรือยัง และถึง Netflix หลังจากสารคดี Miss Americana ปล่อยออกไป การกระทำนี้มันไม่น่ารักเอาซะเลย สุขสันต์เดือนแห่งประวัติศาสตร์ของสตรี และนี่ก็คือโพสต์ที่ Taylor Swift ออกมาโพสต์ถึงซีรีส์เรื่องนี้และก็ทาง Netflix ค่ะเมื่อเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2010 ที่ผ่านมานะคะ ช่วงนั้นชื่อเสียงของ Taylor Swift กำลังโด่งดังเลยทีเดียว จากอัลบั้ม Fearless และหนึ่งในประเด็นที่สื่อชอบเอาเรื่องของ Taylor ออกมาเล่นนะคะ นั่นก็คือการที่ Taylor เองเนี่ยคบกับผู้ชายหลาย ๆ คนต่อๆกัน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวเทเลอร์เองตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งอยู่ตลอดเวลา และก็ถูกต่อว่าถูกประจานนะคะว่าทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และนี่นะคะก็คือสรุปดราม่าของ Taylor Swift นะคะ จากการที่มีซีรีส์ซีรีส์หนึ่งนะคะ พูดถึงมุกที่พาดพิงไปถึงเธอเกี่ยวกับการเหยียดเพศ และเรื่องนี้ก็เกี่ยวโยงไปกับ Netflix เพราะว่าเรื่องนี้ออนแอร์ผ่านทาง Netflix ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ